ภูทิพย์ทำตัวเป็นป๋าอย่างที่เขาบอก เพราะเขาซื้อน้ำหอมราคาแพงและเสื้อผ้าให้เธอหลายตัว แต่ละอย่างที่ซื้อเขาซื้อของเขาด้วย เป็นชุดปลายเวทที่ใส่คู่กันอย่างเป็นคู่รัก แถมยังซื้อชุดว่ายน้ำที่เข้าคู่กันด้วย แม้นหญิงสาวจะบอกว่าไม่เอา แต่เขาก็ไม่ยอม จัดการซื้อมาจนได้ เดี๋ยววันหยุดไว้ไปเที่ยวทะเลกัน ภูทิพย์บอกเมื่อหอบเสื้อผ้าหลายถุงเดินออกมาจากร้านหรู ซึ่งเขาหมดเงินไปกับการซื้อครั้งนี้เป็นหมื่น ใครจะไปกับคุณไม่ทราบคะ ก็คุณไง ผมซื้อของให้คุณแล้ว มัดมือชกชะมัดเลย เอาน่า เราจะได้อยู่ด้วยกัน ได้ทำความรู้จักกันมากๆไง ผมอยากรู้จักคุณมากกว่านี้จริงๆนะ อยากรู้จัก หรือแค่ทุ่มทุนสร้าง ซื้อของให้ฉันเพราะอยากฟันกันแน่คะ เพราะดูเหมือนคุณจะไม่เชื่อที่ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ขายตัวนะ หญิงสาวตัดสินใจพูดตรงๆ ใครบอกว่าผมไม่เชื่อ คุณพูดอะไรให้ฟังผมก็เชื่อทั้งนั้นแหละ เชื่อ เชื่อแล้วจะมาทุ่มทำไม ที่ทุ่มก็เพราะอย่างที่ผมพูดไป ส่วนจะได้ตัวคุณหรือเปล่า อันนั้นขึ้นอยู่กับคุณว่าจะเต็มใจหรือเปล่า แต่บอกไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาจริงๆ ผมรับผิดชอบนะเออ ภูทิพย์ทำหน้าทะเล้น จนหญิงสาวอดขำไม่ได้ ถามจริงๆเถอะ คุณกล้าจะจริงจังกับผู้หญิงทำงานกลางคืนเหรอคะ คุณก็พูดเองนี่ครับ ว่าคุณไม่ขาย แล้วคุณจะกลัวอะไร แต่ถ้าจริงจังกันจริงๆ ญาติพี่น้องของคุณ เพื่อนฝูงคุณจะยอมรับได้เหรอคะ ที่คุณมีแฟนเป็นผู้หญิงทำงานกลางคืน ผมจะไปบอกเขาทำไมล่ะคุณ แต่ถ้าจะรู้ก็ไม่เห็นแปลก ถ้าผมเลือกผู้หญิงจากความพอใจของตัวเอง ไม่ได้สนใจว่าคนอื่นคิดยังไง งั้นก็ได้ค่ะ หญิงสาวพูดขึ้นมาหน้าตาเฉย หมายความว่าไงก็ได้ ก็จะลองคบกับคุณดูไง อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นแฟนตำรวจเป็นไง วันไหนคุณว่าง ฉันว่างก็มาเที่ยวด้วยกัน อย่างเป็นแฟนกัน โอเคไหมคะ แต่ต้องมีจูบกันด้วยนะ คุณนี่ เอ๊ะ เป็นแฟนก็ต้องจูบกันสิ เรื่องอะไรจะยอมเปลืองตัว แค่ควงไปไหนมาไหนเฉยๆพอแล้ว ตามใจ แต่อย่ามาสะกิดก็แล้วกัน ว่าแต่เอาของไปเก็บที่รถกันก่อนไหม แล้วเดินเล่น หาอะไรทานกันอีกสักชั่วโมง แล้วผมไปส่งคุณที่รถ หญิงสาวดูนาฬิกาแล้วพยักหน้ารับ เพราะยังมีเวลาเหลืออีกร่วมสองชั่วโมง เพราะเมื่อไม่ได้ดูหนังแล้ว เวลาก็เหลือเฟือ แต่ครั้นจะให้กลับไปที่รถตอนนี้ก็เสียวๆ ว่าจะโดนเขาจูบ อย่างที่เขาทำท่าตั้งใจไว้ จึงหาเรื่องเลี่ยง เพราะเหลือบไปเห็นห้องร้องเพลงคาราโอเกะพอดี ยังมีเวลางั้นไปร้องเพลงเล่นกันค่ะ ภูทิพย์ส่ายหัวทันที ไม่เอา ผมร้องเพลงไม่เป็น น่า ฉันได้ซ้อมเพลงด้วย ไหนๆก็ว่างแล้ว ได้นั่งพักเหนื่อยด้วย หญิงสาวลากแขนเขาเข้าไปในส่วนที่เป็นห้องร้องเพลงทันที โชคดีที่ห้องด้านในสุดเพิ่งว่างห้องหนึ่ง ขณะที่ห้องอื่นมีคนใช้บริการกันเต็ม ส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียนที่มาเป็นกลุ่ม ไม่อายเด็กหรือไงคุณ ภูทิพย์ถามเซ็งๆ เมื่อถูกลากเข้ามาในห้อง ชาคยาช่วยรับถุงจากเขามาวางด้านหนึ่ง แล้วปิดประตู ดึงเขามานั่งลงข้างๆ ขณะที่ตัวเองเลือกเพลงไปด้วยคุยไปด้วย ไม่อายหรอก แค่ร้องเพลง ใครๆเขาก็ทำกัน มาบ่อยเหรอ ประจำค่ะ กับวินนี่ เพื่อนที่คุณเจอในร้าน มาซ้อมร้องเพลงกันไปในตัว ภูทิพย์มองไปรอบๆ แต่บรรยากาศแบบนี้มันส่วนตัวกว่าอยู่ในโรงหนังอีกนะเนี่ย หญิงสาวหันควับไปมองรอบๆบ้าง แล้วก็อึ้งๆไป เพราะเป็นอย่างที่เขาพูด เพราะในเวลานี้เธออยู่ในห้องกับเขาตามลำพัง เมื่อนั่งลงที่โซฟา คนด้านนอกก็มองไม่เห็นแล้ว ถ้าจะทำอะไรกัน ห้องร้องเพลงนะคะ ยังไงคุณก็เดินไปเดินมา พนักงานก็ต้องเดินตรวจอยู่แล้ว จะคิดอะไรมากคะ ที่สำคัญนี่กลางห้างเลยนะคะคุณผู้กอง หญิงสาวแซงพูดไปเรื่องอื่น ทั้งๆที่ในใจก็เริ่มนึกว่า บรรยากาศมันช่างส่วนตัวจริงๆ ภูทิพย์พยักหน้ารับ แล้วมองไปที่จอด้านหน้าอย่างสนใจ แล้วทำไงมั่ง ผมไม่เคยมาห้องแบบนี้ เราก็เลือกเพลงแล้วก็ร้องเท่านั้นแหละค่ะ งั้นคุณร้องสิ ผมจะฟัง ร้องด้วยกันสิคะ หญิงสาวส่งไมค์อีกตัวให้ ไม่เอาละ ผมไม่ชอบร้องเพลง อย่าเอาเปรียบกัน ช่วยกันร้องค่ะ งั้นอย่าอ้วกเสียงผมก็แล้วกัน คุณร้องก่อนสิ ชาคิยาเลือกเพลงรักช้าๆ เลือกเพลงเบาๆก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคุณก็คึกขึ้นมาค่อยลุกขึ้นเต้น แค่ร้องก็ยังจะไม่รอด จะให้เต้นด้วยนะเนี่ย ใช่ค่ะ ฉันว่าคุณทำได้ เอ้า ลองดู ขอบ้าไปกับโคโยตี้คนสวยสักวัน ชาคิยาเริ่มร้องเพลง ซึ่งเป็นเพลงเพราะๆ รักหวานๆ เป็นเพลงที่ดังอยู่แล้ว ภูทิพย์จึงคุ้นหูและร้องคอตามได้ เธอจึงเอาไมค์ไปจ่อที่ปากเขา ชายหนุ่มลองร้องดู พอได้ยินเสียงใหญ่ๆของตัวเองก็หัวเราะลั่น โอ้ย เสียงน่าเกลียดจริงๆผม ไม่หรอกค่ะ อ่ะ ร้องใหม่ อย่าตื่นเต้นสิคะ ร้องเพลงไม่ได้น่ากลัวเหมือนไปจับผู้ร้ายซะหน่อย แต่ผมว่าจับผู้ร้ายง่ายกว่านะ ภูทิพย์ลองร้องเพลงตาม ไม่นานนัก เขาก็สามารถร้องเพลงไปกับเธอได้ แล้วเริ่มสนุกขึ้นมา เพราะหญิงสาวสนุกกับการร้องเพลง และช่วยร้องนำ ทำให้เขาผ่อนคลายกับท่าทีเก่งๆที่เกิดขึ้น เพราะจับไมค์ไปด้วย ทั้งสองคนช่วยกันร้องเพลงอยู่หลายเพลง ในที่สุดก็เปิดเพลงคอ และหันมาคุยกันแทนเพราะเริ่มเหนื่อย หิวหรือยังคะ เดี๋ยวไปทานอะไรกันก่อนค่อยกลับ คราวนี้ให้ฉันเลี้ยงบ้างนะคะ ได้สิ แต่นั่งเล่นอีกสักแป๊บแล้วกัน ร้องเพลงเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยสิคะ ใครว่าเป็นอาชีพที่สบายล่ะ ไม่สบายแล้วอยากเปลี่ยนงานมั่งไหม อยากสิคะ ฉันไม่คิดจะทำอาชีพนี้ตลอดไปหรอก แล้วคุณอยากทำอะไร อยากเป็นครู จริงอะ จริงๆนะคะ ฉันตั้งใจจะสมัครเป็นครูที่โรงเรียนเอกชนต่างจังหวัด แต่ตอนนี้ขอเก็บเงินสักหน่อยก่อน ให้พออยู่ได้ พอไปรับเงินเดือนจากการเป็นครูจะได้ไม่ลำบากมากนัก ก็ดีนะ ไปอยู่ที่ไหนก็บอกผมด้วย ผมจะได้ไปตาม จะรีบบอกเลยค่ะ ถามอะไรอย่างสิ คะ หญิงสาวพยักหน้าเป็นเชิงถาม มาทำงานอย่างนี้ แล้วไม่ได้เป็นผู้หญิงขายบริการทางด้านนี้ ไม่กลัวพลาดบ้างเหรอ แขกแต่ละคนร้ายจะตาย อย่างวันนั้นที่มีเรื่องจนไฟไหม้ ก็เป็นเพราะความสวยของคุณ ก็กลัวค่ะ แต่วินนี่กับเพื่อนๆจะช่วยกันให้จากแขกคนขี้เมา เพื่อนคุณจะช่วยได้ตลอดเหรอ ก็ตั้งใจแล้วไงคะ ว่าจะทำงานเก็บเงินอีกสักพัก ก็เลิกแล้ว ว่าแต่ห่วงเหรอคะ ห่วงสิ ก็เพิ่งมารู้จักกันเอง เพิ่งจะมาห่วงวันนี้ ที่ผ่านมาก็รอดมาได้ ไม่เห็นเป็นอะไรเลยค่ะ ก็หวังว่าวันอื่นจะไม่พลาด ขอภาวนาให้ไม่พลาด แต่ถ้ายอมเองก็อีกเรื่อง คุณนี่จริงๆเลย ไปค่ะ หิวแล้ว เดี๋ยวต้องไปทำงานต่ออีก อืม หญิงสาวขยับตัวจะเอาไมค์ไปวาง แล้วจะลุกขึ้น แต่ภูทิพย์ดึงเธอไว้ก่อน คะ เขาไม่ตอบ แต่กลับยื่นหน้าเข้าไปจูบที่แก้มเธอแผ่วเบา หญิงสาวชะงักไป และก่อนที่เธอจะทันได้คิดอะไร ใบหน้าที่อยู่ไม่ห่างก็ขยับเข้ามาใกล้ แล้วประกบจูบปากเธออย่างห้ามใจไม่อยู่ ลิ้นร้อน ค่อยๆสอดแทรกเข้าไปในโพรงปากบาง เพื่อควานหาความหอมหวาน ขณะที่ปากบาง เผยตอบรับอย่างอารมณ์พาไปไม่ต่างกัน เลียวลิ้นหนาตวัดหยอกล้อกับลิ้น ของร่างบางอย่างนุ่มนวล เป็นการจูบที่ต่างก็ปรารถนาที่จะปฏิบัติต่อกันและกัน เนิ่นนานกว่าที่เขาจะยอมผลักออกมา กลางห้างก็จูบกันได้ คุณนี่จริงๆเลยจนได้ หญิงสาวหลบตาอย่างเขินๆ คุณก็ชอบนี่ ก็อยากรู้ว่าจูบกันแล้วเป็นไง ไม่เคยเลยหรือ จะให้เคยกับใครล่ะคะ ไม่เคยมีแฟนเสียหน่อย เอาเวลาไปทำอะไรหมดฮึถึงไม่มีแฟน ก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียนจนจบ แล้วก็ตกงานมาเต้นกินรำกินอยู่นี่ไงคะ แบบนี้ก็ดี ผมจะได้เป็นคนแรกของคุณ พอได้จูบ ก็ชักจะอยากทำอย่างอื่นแล้วสิ ไม่ต้องเลย กลางห้างทำไม่ได้แน่ แต่ในห้องผมทำได้นะ ไม่คุยกับคุณแล้ว กลัวใจจริงๆ อยากจะจูบก็จูบจนได้ คุณก็ยินดีด้วยนี่ คุณก็อยากจูบกับผมเหมือนกันละนะชอบใช่ไหม ถ้าชอบไปจูบกันอีกนะ ผมอยากจูบคุณอีก เขาขยับตัวเข้ามาใกล้ อย่าค่ะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าไม่ดี เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชนนะคะคุณผู้กอง นั่นสิ ลืมตัวไปหน่อย หาอะไรกินกัน แล้วไปจูบต่อกันในรถ หญิงสาวมองค้อนไม่ได้พูดอะไรอีก แต่เธอก็รู้สึกว่าหลังจากที่ได้แลกจูบกัน ความรู้สึกสนิทสนมก็เพิ่มมากขึ้น อีกอย่างความรู้สึกอย่างนี้ใช่ไหม ที่คนเป็นแฟนกันจะรู้สึกต่อกันได้ แต่เธอก็ไม่รู้ว่าเขาจะจริงใจด้วยแค่ไหน เพราะจะว่าไปความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ก็เป็นความสัมพันธ์ที่แสนจะฉาบฉวย เขาอาจจะต้องการแค่มีอะไรกับเธอ จึงพยายามเอาใจอย่างเต็มที่ และถ้าผ่านพ้นจากช่วงเวลาที่มีอะไรกันแล้ว เขาอาจจะเป็นคนละคนที่ต่างจากวันนี้ ชาคิยาแอบทอดถอนใจเบาๆ เมื่อนึกว่าเธออาจจะเป็นแค่ของเล่นของเขา แต่ลึกๆในใจก็บอกตัวเองอีกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ดี ที่เธอรู้สึกหวงแหน อยากให้มันยังคงอยู่ ไม่ว่าวันหน้าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และเมื่อเขาจับมือเธอให้เดินไปด้วยกัน เธอจึงไม่ปฏิเสธ ภูทิพย์มาส่งชาคิยาที่รถตามที่ตกลงกันไว้ เขาหยิบถุงทุกถุงที่ซื้อมาใส่ไว้ในรถเธอด้วย ฝากไว้ก่อนนะ คืนนี้ผมมีงานไม่สะดวกพกไป แล้วเดี๋ยวเราค่อยโทรคุยกันนะครับ ว่าจะเจอกันเมื่อไหร่ แต่คืนนี้ถ้าเจอกันไม่ทักกันนะ ได้ค่ะ เอ่อ คืนนี้จะอันตรายไหมคะ ห่วงผมแล้วสิ ก็เริ่มห่วงนิดๆ ไม่ต้องห่วงนิดๆหรอก ห่วงมากก็ได้ครับ ผมจะได้ดีใจว่ามีคนห่วง คืนนี้ไม่น่าจะอันตรายอะไร เพราะมาสืบเฉยๆ แต่คืนอื่นยังไม่รู้ ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะคะ คุณเองก็เหมือนกันนะ ระวังตัวด้วย อย่าให้พลาดกับใคร ไว้พลาดกับผมคนเดียวพอ จะพยายามค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ที่เป็นป๋าให้ทุกกรณี แม้แต่อาหารมื้อเมื่อกี้ แลกกับที่คุณร้องเพลงให้ฟังไง แล้วก็แลกกับที่จูบคุณไง ไว้มาจูบกันใหม่นะ ภูทิพย์พูดหน้าตาเฉยแล้วกลับไปขึ้นรถ ขณะที่หญิงสาวก็กลับไปขึ้นรถของเขา หัวใจวาบหวิวอย่างประหลาด เมื่อนึกถึงรสจูบของเขาในวันนี้ ชาคิยา วินนี่ และเพื่อนๆแดนเซอร์ ต่างก็อยู่ในชุดพนักงานบริษัท เต้นกันอยู่บนเวที เพราะชุดที่แต่งไม่ได้หวือหวา แต่เต้นไม่เร้าใจจึงไม่ได้รับความสนใจนัก ทีมที่เต้นอยู่บนเวทีคุ้นๆว่ะ จักรที่นั่งอยู่กับภูทิพย์ที่ปลอมตัวด้วยการติดหนวดใส่วิกผมให้ยาวขึ้นกว่าปกติ นั่งมุมหนึ่งมองอย่างสงสัย คุ้นยังไง ภูทิพย์ที่นั่งดูการแสดงอย่างรู้สึกพอใจ ที่ชาคิยาไม่ได้อยู่ในชุดโป๊ะๆแบบคราวก่อน ถามขึ้นอย่างไม่ได้ละสายตาจากเวที ก็เหมือนผับที่โดนไฟไหม้ อืม ก็อาจจะย้ายมาเต้นที่นี่ แต่ไม่เร้าใจเลยว่ะ ไม่โป๊ ไม่โป๊ก็ดี นายจะได้ไม่วอกแวกไง โน่น มองไปทางนู้น พวกเสี่ยตรงมาแล้ว ภูทิพย์ที่เหลือบมองไปทางประตูทางเข้าบอก จักมองตามและมองเลยไปด้านหลัง เฮ้ย นั่น คุณอลิน ได้ยินอย่างนั้น ภูทิพย์จ้องเขม็ง เพราะก่อนหน้าจะเข้ามาในผับ อลินโทรมาหาเขา บอกเขาว่าเธอกำลังจะเข้านอนแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าเธอโกหกเขา ขณะที่เขาอยู่ในรถ เธอก็คงอยู่ในรถเช่นกัน แต่งตัวโป๊กว่าโคโยตี้ที่โยกอยู่บนเวทีอีกว่ะ ภูทิพย์ไม่ได้สนใจการแต่งตัวของอรินตามที่จักรบรรยาย แต่เขาสนใจผู้ชายที่เดินโอบมากับเธอตามหลังเสี่ยตรงมากกว่า คนนั้นใครวะ คุ้นคุ้นหน้า คนไหน คนที่อลินกอดอยู่ นักธุรกิจ ลูกรัฐมนตรี ชื่ออะไรนึกไม่ออก แต่เห็นในหนังสือพิมพ์บ่อยๆ รู้สึกจะรวยมาก เอาไงวะ จะเข้าไปกระทืบเลยไหม ข้อหามาแหย่หนวดผู้กอง จักบอกขำๆ กล้าไหมล่ะ เห็นไหมว่ารอบๆตัวมือปืนทั้งนั้น ว่าแต่มาทำอะไรกันวะ ถึงคุ้มกันกันขนาดนี้ ดูจะไม่ธรรมดา แจ้งนายเลยจัก ภูทิพย์ส่งข้อความไปบอกหญิงสาว ให้รู้ว่าอลินอยู่กับกลุ่มเสี่ยตรงที่ผับ เพราะรู้ว่าเธอคงจะไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ จะได้หาทางหนีทีไล่ได้ ชาคิยาเมื่ออ่านข้อความแล้วก็แอบกระซิบวินนี่ ยายอลินเพื่อนฉันที่เจอตอนกลางวันอยู่ในผับ วินนี่เบ้ปาก นี่ถ้าเห็นแกคงโพธนาไปทั่ว นั่นสิ ฉันกลับก่อนดีกว่า พี่โจจะประชุมชั้นบนนะแก และจะจ่ายค่าตัวด้วย งั้นแกบอกไปว่าฉันปวดท้องขอกลับก่อน ค่าตัวค่อยมาเอาวันหลังก็ได้ หรือถ้าเขาจะฝากแกก็รับไว้ เออเออ ไปชุดนี้เลยก็ได้แก เหมือนสาวออฟฟิศมาเที่ยวผับเลย คิดได้ไงไม่รู้ ให้แต่งชุดนี้ เต้นไม่เห็นคนจะชอบ ก็ดีออก เปลี่ยนไปแปลกๆมั่ง แต่งชุดไหนก็ได้ ค่าตัวก็ได้เท่าเดิมอะแก แต่ค่าทิปไม่เท่าเดิมเว้ย ไม่แหวกล่องอกโชว์ เสียที่ไหนจะเอาเงินมายัดล่ะ ก็ไปเปลี่ยนสิแก อยู่แล้ว ไปละ ชาคิยาเดินแยกจากวินนี่ไป ตั้งใจไปเข้าห้องน้ำก่อน ถึงจะกลับออกไป ระหว่างนั้นเธอส่งข้อความบอกภูทิพย์ว่ากำลังจะกลับ ภูทิพย์ส่งข้อความกลับมา ไปรอที่ห้องผมเลย เธอตอบกลับไป ฝันไปเถอะ ใจร้าย ทั้งสองคนคุยตอบโต้กันทางโทรศัพท์อย่างขำๆ ก่อนที่หญิงสาวจะส่งข้อความสรุปกลับไปว่า ทำงานไปค่ะ พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน ฝันดีนะคะ ภูทิพย์อ่านแล้วยิ้มยิ้มก่อนเก็บโทรศัพท์ ดื่มเยอะๆนะคะปลัด อรินเสร็จงานคืนนี้แล้วจะตามไปที่ห้อง เราจะได้ไปสนุกกันต่อ อลินกระซิบข้างหูปลัด ผู้ซึ่งสังคมรู้ว่าเขาคือไฮโซหนุ่ม แต่เบื้องหลังเป็นคู่ค้ายาเสพติดของเสี่ยตงมานานแล้ว และอลินทำหน้าที่คอยประสานงานให้ ซึ่งการค้าเป็นไปด้วยดี เพราะหญิงสาวเพิ่มความไว้วางใจให้ฝ่ายชาย โดยการยอมเป็นคู่นอนคู่เที่ยวให้ด้วย เดี๋ยวไว้ไปดื่มเยอะๆที่ห้องดีกว่า ดื่มตอนนี้เสียงานกันพอดี ปลัดกระซิบบอกต่อหน้าเสี่ยตง เขาวางตัวอย่างสุภาพอย่างให้เกียรติ เพราะได้รับผลประโยชน์จากเสี่ยตงเยอะ จึงไม่อยากแสดงท่าทีให้รำคาญสายตา ในขณะที่เสี่ยตงเองก็นิ่งๆ ไม่เอะอะโวยวายเหมือนค่ำคืนอื่นๆ เวลามาเที่ยวผับ หวังว่าคืนนี้ ทุกอย่างคงจะเรียบร้อย เสี่ยตงหมายถึงการส่งยา ซึ่งอยู่อีกสถานที่หนึ่ง แต่พวกตนมานั่งในสถานที่ที่เปิดเผย เพราะรู้ว่าตำรวจจับตามองความเคลื่อนไหวอยู่ คงไม่มีปัญหาครับเสี่ย ปลัดบอกอย่างอารมณ์ดี เพราะคืนนี้จะมีเงินเข้ากระเป๋าเขาอีกหลายล้าน สายคุณปลัดนี่ดีนะ รู้เรื่องวงในตำรวจหมด แต่ยายอรินนี่สิ คบตำรวจเป็นแฟน ยังไม่เห็นจะได้เรื่องอะไร แหมป๋า ก็ป๋าบอกเองว่าจะใช้ผู้กองแค่เป็นไม้กันหมา ไม่ได้จะมายุ่งเกี่ยวอะไรด้วยซะหน่อย ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แต่มันต้องมีประโยชน์มากกว่านี้ ก็รออีกหน่อยสิคะ รอให้อลินแต่งงานกับเขาก่อน อลินจะใช้ประโยชน์จากเขาให้เต็มที่เลย คุณปลัดก็ต้องช่วยนะคะ ให้เขามีหน้าที่การงานใหญ่โตเร็วๆ งานของพวกเราจะได้สะดวก ด้วยความยินดีเลยครับ ว่าแต่คุณอรินจะให้ผมรู้จักกับเขาเมื่อไหร่ล่ะ คงต้องรอเวลาหน่อย เพราะเจอกันตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะแนะนำให้รู้จักกันในฐานะอะไรดี หญิงสาวหัวเราะคิกคักอย่างสบายอารมณ์ เพราะดื่มเข้าไปเยอะแล้ว เสี่ยตงมองลูกสาวพลางส่ายหัวอย่างไม่ชอบใจพฤติกรรมนัก อย่าดื่มให้มากนัก เดี๋ยวจะเสียงาน จะเสียอะไรล่ะคะป๋า ฉลองกันได้เลย อีกไม่กี่นาทีทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วนี่ ขอให้เป็นอย่างนั้น วันนี้เงียบๆยังไงไม่รู้ว่ะ เสี่ยตงบอกด้วยความกังวลใจบางอย่างขึ้นมา แสงไฟจากโทรศัพท์สองเครื่องที่ตั้งอยู่ตรงหน้ากระพริบขึ้นพร้อมกัน เสี่ยตงกับปลัดหยิบขึ้นมาคนละเครื่อง ปลัดลุกขึ้นแล้วเดินแยกไป ขณะที่เสี่ยตงรับโทรศัพท์แล้วยิ้มอย่างพอใจ ก่อนวางสายและหันมาบอกลูกสาว แลกสินค้ากันได้แล้ว เขาหมายถึงยาเสพติดสองประเภทที่ต่างฝ่ายต่างต้องการ และหญิงสาวหลายคนที่ล่อลวงมาเพื่อจะไปขายต่อ งั้นเรากลับเลยไหมคะป๋า อีกสักเดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวป๋าจะให้ชิดไปส่งเรา ส่วนป๋าจะไปดูสินค้า แหมป๋า เห็นผู้หญิงมาใหม่ไม่ได้เลยนะ มันต้องพิสูจน์คุณภาพของก่อนสิ ทั้งปีละป๋า แล้วไหนล่ะคะ โคโยตี้ขวัญใจป๋าที่ป๋าอยากให้อลินเห็น หนูคาริยาน่ะเหรอ เพิ่งเต้นโชว์เสร็จไปเมื่อกี้ ไว้วันหลังค่อยดูแล้วกัน วันนี้แต่งตัวไม่เร้าใจ ป๋าไม่ปลื้ม ไว้วันหลังค่อยมาใหม่ สินค้าสำคัญกว่า เสี่ยตงหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ขณะที่ทางด้านภูทิพย์กับจักรก็ได้รับรายงานถึงความเคลื่อนไหวของลูกน้องเสี่ยตงและลูกน้องปลัดแล้ว ทั้งคู่ถูกสั่งให้ติดตามคนละคน โดยจักรกับทีมของเขาตามเสี่ยตงกับอลิน ภูทิพย์กับทีมตามปลัด เพราะถ้าเกิดอะไรผิดพลาด ภูทิพย์ก็ยังแฝงตัวอยู่กับอลินได้ต่อไป เมื่อตกลงกันแล้ว ทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปปฏิบัติหน้าที่ เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ตำรวจและสายสืบที่ติดตามการแลกสินค้าของทั้งสองฝ่าย ก็กำลังตามอยู่เช่นกัน ซึ่งภารกิจนี้เป็นไปอย่างฉุกละหุกพอสมควร เพราะค่ำคืนนี้มีเพียงแผนเฝ้าระวังเป็นหลัก แต่เมื่อภูทิพย์ให้จักรแจ้งผู้การไปจึงเกิดการขยายผลทันที ประกอบกับสายก็รายงานมาตรงกัน การปฏิบัติหน้าที่จึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ชาคิยาเดินออกมาทางด้านหน้าผับเพื่อจะไปที่รถ ขนาดเดียวกับที่ปรัชเพิ่งวางสายจากลูกน้องที่โทรมาบอกว่างานเสร็จเรียบร้อยแล้ว หันมาเห็นเข้าพอดี เขามองอย่างสนใจในความสวย และตรงเข้าไปหาประสาผู้ชายเจ้าชู้ สวัสดีครับ ชาคิยาชะงัก เมื่ออยู่ๆก็มีคนมาขวางหน้า เอ่อ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเที่ยวเหรอครับ ค่ะ แต่กำลังจะกลับแล้ว กลับคนเดียวเหรอ หลายคนค่ะ เดี๋ยวเพื่อนคงตามออกมา ผมชื่อปลัดนะ คุณอาจจะคุ้นหน้า เพราะผมออกสื่อบ่อย ฉันไม่ได้ตามข่าวนะคะ ต้องขอโทษด้วย เราน่าจะไปดื่มกันสักหน่อย เพื่อทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับ ไว้โอกาสหน้านะคะ ฉันมาเที่ยวบ่อยๆ คงได้เจอกันอีก ผมไม่ชอบรอ คุณเป็นผู้หญิงคนแรกที่กล้าปฏิเสธผมเลยนะเนี่ย น้ำเสียงโอโอนั้นทำให้ชาคิยารู้สึกไม่ค่อยถูกชะตา และด้วยสายตาที่มองเธอ อย่างที่เธอดูออกว่าเขาต้องการอะไร ก็ทำให้ไม่ไว้ใจขึ้นมาทันที เธอตัดบททันที เอ่อ เที่ยวให้สนุกนะคะ ขอตัวก่อน หญิงสาวยิ้มให้ตามมารยาท แล้วเดินหนีไปที่รถ ปลัดซึ่งต้องการใครแล้วไม่เคยพลาด มองไปรอบๆเห็นว่าไม่มีใครอยู่บริเวณนั้น ก็เห็นเป็นโอกาสทันที เขาหยิบยาสลบออกมาจากกระเป๋า และหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมา เทย้ำยาในขวดลงไปอย่างรวดเร็ว และตรงไปหาหญิงสาวอย่างมืออาชีพ โดยตรงเข้าไปกอดเอวเธอจากด้านหลัง แล้วใช้ผ้าเช็ดหน้ากดปิดที่จมูกเธออย่างรวดเร็ว ชาคิยาตกใจมาก พยายามจะดึงมือเขาออก แต่พอสูบยาสลบเข้าไป ทำให้เธอหมดเรี่ยวแรงจะแข็งขืน ต้องเอนซบอกเขาอย่างไม่มีแรง ไปสนุกกันคนสวย อย่า หญิงสาวร้องเสียงแหบแห้ง ตาจะหลับ แต่ความรู้สึกต่อสู้กันอย่างรุนแรง ทำให้สลึมสลือ ผมไม่ชอบลับหลักผู้หญิงรู้ไหม เอาแค่เคลิ้มๆพอ ไม่ ผมไม่ชอบผู้หญิงที่ปฏิเสธ คืนนี้ผมจะทำให้คุณรู้ว่า คุณคงเสียดายมากที่ปฏิเสธผู้ชายอย่างผม ช่วย ชาคิยาพยายามจะสะบัดตัว พยายามจะร้อง แต่เธอไม่สามารถทำอะไรได้สักอย่าง ปลัดประคองหญิงสาวไปที่รถ การที่ทุกคนมองเห็นก็คือ เขากำลังประคองคนรักที่เมามาก ขึ้นไปบนรถ และเพราะต่างก็แต่งตัวกันมาอย่างเรียบร้อย จึงไม่มีใครสงสัยอะไร จะมีก็แต่ภูทิพย์กับทีมที่ตามมา เป็นเรื่องแล้วไหมล่ะ ภูทิพย์เห็นชุดที่ชาคยาใส่ก็จำได้ ไปถามลูกน้อง จ่า มีตำรวจแต่งเครื่องแบบอยู่แถวนี้บ้างไหม มีไอ้ยศกับไอ้จวบอยู่ที่รถด้านหน้าครับ งั้นจ่าตามรถนายคนนั้นไปก่อน ตามไปเฉยๆไม่ต้องทำอะไร รอจนกว่าผมจะไปถึง คอยแจ้งผมด้วยว่าไปทางไหน ภูทิพย์สั่งแล้วรีบเดินไปด้านหน้าทันที ขณะที่ลูกน้องนอกเครื่องแบบตรงไปที่มอเตอร์ไซค์แล้วรีบตามปลัดที่ขับรถออกไป